ผมผมออกค้อนคุณออกอะไร
เอาของมา
เฮ้ยคุณออกค้อนจริงไหมอันนี้แสดงแสดงถึงความแบบแสดงถึงความ
อ่ะ อ่ะ
จริงใจนะคุณออกค้อนนะ โอเคไหมโอเคไหม
คือตอนนี้ผมออกค้อนไปแล้วอยู่ที่คุณจะออกอะไร
อ่ะผมออกค้อน
ผมออกค้อนเลย
มีสอง
ผมออกค้อน
<laughs>
ไม่จบ
เสมอ มันจะจบไหมเนี่ย
อ่ะมามา
เดี๋ยวที่นับหนึ่งสองสาม
차라리 벗어버리고 싶은 이 밤의 끝 손 내밀어줬으면 해. 맨발로 너에게 뛰어갈 수 있게
อ่ะแพ้ก็ได้
แว่นหลุดเลย
อ่ะแพ้ก็ได้
แว่นหลุดเลย
แสดงว่าวอยแกล้งแพ้หรือเปล่า ยอมหรือเปล่า
ไม่ผมคิดว่า ไอ้คนเราอ่ะมันออกค้อนแล้วมันน่าจะออกอย่างอื่นไง ทำไมมาออกค้อนซ้ำวะ
เขาจริงใจ
ไม่
걸었으면 해.